ปิดทองได้ อาจจะได้เป็นแดดเดียวได้ครับผม หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวน้องคนเก่าคนเดิมเนาะครับนู้ รูปรอกูเก่าครับผมปกติคนรอสีบ่เคยชม ตัวเองเจ้าของง่ายๆนะครับผมพี่น้องเอาสวัสดีพี่น้อง <coughs> อยู่ดีมีแห้งครับ <coughs> มื้อนี้เกี่ยวยาหายงัวครับพี่น้อง อ่างัวแต่ละมือครับผมแต่ละโตนี่คือ ต้องการยานี่บ่ต่ำกว่าห้าสิบกิโลครับผม ก็เลยเกี่ยวไว้ ให้เขากินสองคาบครับผมเช้าแลง ตอนเที่ยงนี่ก็ให้กินเพื่องครับผมให้กินไอ้มาม่าครับผม คือเฮาเหรอครับพี่น้องเดี๋ยวบ้านน้องก็จะเอาขึ้นรถเนาะพี่น้องเนาะ ตามวิธี นี่แหละครับผมไผไผอยากให้ ไผอยากให้หาแนวไอ้เวียกหางาน ไม่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แม่นเนาะ บ้านน้องก็จัดก่อนนะครับผม ให้กินหลายกับว่าดีครับยาครับพี่น้อง วัวนี่ เขา ท้องอืดท้องเสียกินไรไรครับผม แต่ แต่ละมือก็ประมาณสามีแหละครับผมบางคนเขาหอดบ่ให้กินสำตัวพอเขาขี้ขานเกี่ยวหญ้าเนาะครับพี่น้องเนาะ เนาะครับเนาะ แต่ผมยังขี้ขานเลยเกี่ยวตัดหญ้าเสียครับ ไปที่บ่ขี้ขานไป บ่อยากนอนเว้นเนาะพี่น้องเนาะ มื่อนั้นไปไปนอนหน้าสมัยตอนพ่อเฒ่าอยู่ครับผม ถ้ามานาอย่านอนเว้น พ่อเฒ่าเพิ่นเขียนไว้นะครับเนาะ ไปกลับไปเขียนต่อแล้ว ขอวัวหนึ่งตัวครับผมประท่าน พ่อเฒ่าโอ้ บอกลูกเคยมันว่าแกคิดตัวนี่เพิ่นว่า ก็เลยไม่งัวเลี้ยงเท่าทุกมือเลยครับ ว่าสิเขียนเล่นแน่จักหน่อยหนึง คันบ่อยากให้นอนเว้นกะ หางัวมาตลอดพี่น้องเนาะพอสั่น เล่าเลยจูงัวมาให้ตัวบักไงเลยครับผม โอ้ย ไปครับพี่น้องไปเอางัวกินน้ำกินกินข้าวกินเนียครับผมหัวอาหารครับ ว่ากินกินยาครับผมไป ผมพาน้องกามาถึงคอกแล้วนะครับเนาะคอกวัวครับผมวัวสี่ตัว ครับ สำหรับการให้อาหารให้ยา ต่อวันครับผม <coughs> ต้องให้พอเหมาะพอควร เอาละเอาถอยจะหน่อย ชวบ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  ครับผมสำหรับการให้ยาแบบพร่ำเพรื่อครับผม เหตุให้งัวท้องเสียครับ เป็นขี้กระตือก อ่าหญ้าเยี่ยวเปียกมากกับบอดีครับผมท้องอืด ท้องเสียครับผมอันตรายครับพี่น้อง งัวอาจจะเป็นท้องได้อาจจะได้เป็นแดดเดียวได้ครับผมเอ้า หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองโอ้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  โอ้ยหามเอ้ย โอ้ โอ้ย มีเด็กปากปิ่นโคตรก่อนแล้วพี่พี่น้องครับโอ้ย ตายตาย โอ้ย ขามีราคาเลยครับพี่น้องขาแพงเลยครับโอ้ยตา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 ยแบบนี้ อ่าครับผมเท่านี้กะให้กินโต๊ะละมัดพ่อครับ โอ้มัดหนึ่งไหลเกินไปครับผมเดี๋ยวมันสีดีดครับพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวมันสี มันน้อยโพด ต้องล่อครับผมเดี๋ยวตัวนี้ เอา หนึ่งสองอึ๊บ ไอ้เชี่ย งามงอน งามงอนงามงอน ทำบุญ มาแล้วครับ สำหรับตัวนี้นะพี่น้องเนาะ โอ้ย ขาผิดขาแพงเลยครับผม ฮึบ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  แต่ละตัวกินแซ่บครับผมเรื่องแม่ขาลังพี่น้องเดี๋ยวผมแบกไปให้ มันต้องถอน โอ้ยงานเขาครับพี่น้องถอนมาได้เออ นี่อันนี้เขาที่น้ำบิดหำสิบอยู่ครับผม ไม่ได้ขี่ดีเรื่องจังหวะได้ครับผม บ่เกี่ยวกับหำนะครับผม เออ ว่ายากเนาะครับเนาะ ชีวิต วัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นพ่อแม่มึงตีเขาสิวะ อ่าครับผมเขาก็ให้กิน แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ เขาก็อย่าให้เขาหลายเดียวเดี๋ยวไอ้จ้า เดี๋ยวได้ครับพี่น้อง แต่ว่าที่นี่เวลาทำไมเขาให้กินแต่หญ้าหลายครับผมเขาก็ต้องทายพยาธิให้เขา เดือนละเทือหรือว่าสามเดือนเทือนึงก็ได้ครับผม หมอน้องก็สิหอบให้เขาครับพี่น้องเอาจะได้ก็ เอาวิธีนี้เพชรนะครับพี่น้องแห้งให้กินหลายแห้งจ้อยครับ กินหญ้าครับมันบ่แม่นแนวดีครับพี่น้อง อย่าว่าโอ้ยกู ให้กินหญ้าให้กินหัวอาหาร งัวแม่สาวให้กินหลายก็บ่ได้ครับผม มันสิเป็นหมันครับอ้วนหลายก็บ่ดี เป็นพังผืดครับผม เดี๋ยวน้องกะทิ เอาไอ้ หญ้าให้ให้ให้แล้วเลยครับผมเดี๋ยวค่อยไปเกี่ยวให้ครับ กะว่าเสาละยี่สิบห้าโลครับผมประมาณนี้ครับผมเพราะว่าทางงัวที่ขี่ไหลทองเสียทองอืดทองเฟ้อครับผม เนี่ย เวลาเอามาแก้ไขตามหลังมันยากครับผม มันยากและวุ่นวาย เพราะว่า เวลางัวเป็นอย่างมากต้องไปหาหมอหาหยัง เนาะ การใส่ใจงัวมันเป็นถือกันนะพี่น้องเด้อแพง พวกยาพวกหยังการพยาธิโอ้ย หลาย น้ำน้ำนี่วัวกินไม่เยอะเด้อพี่น้องเด้อ น้ำนี่ สำหรับงัวนี่กินปลาไหลครับผม งัวเขากิน เรื่อยๆครับผมบ่คือว่าย เขาจะกินไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเฮาใหญ่น้ำขาดครับผม เด้อพี่น้องเด้อ น้ำเฮาก็ใหญ่ขาดครับผม มาลองกันพี่หอบทั้งหมดกันครับ สำหรับยาหญ้าในแต่ละมือก็อย่าให้ขาดครับผม แล้วก็อย่าให้น้อย หรือว่าเอ้ยอย่าให้น้อยเกินไป นะครับเนาะ ให้ประมาณพอดี แต่ละมือต่อตัวก็ได้จักตัวหนึ่งสิบยี่สิบโลหญ้าก็ถือว่าโอเคครับผมสุดยอด สุดยอดมนุษย์แล้วครับผม เขายังมาบอกกี่ขานครับผมเนาะ ครับผมคำว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีคือ น้ำยา ยายขาดในแต่ละมือครับผมว่า วัวควายเป็นสัตว์เลี้ยวเลี้ยง ต้องได้รับในปริมาณที่ต้องการเพราะฉะนั้นมันดีกระวนกระวายครับผมจะทั้งเขาไป ให้เขากินไป ก็ต้องไปคิดว่า ไอ้ งัวที่ราคาถูก ครับผม เพราะว่า เมื่อก่อนเรายังอยู่ได้เลยมันครับผม สามตัวลอยงัวกี่งัวไทยกี่กันครับผม แต่วิธีวิธีวิธีแกงงัวทองอื่นก็คือเอาเฟื่องนะครับพี่น้องเฟื่องแห้งๆถ้ามันบ่กินก็ กินเฟื่องซื่อๆก็เอาน้ำเกลือ ไล่น้ำแล้วก็หดเฟื่องให้มันครับ นะครับเนาะนี่แหละครับผม วิธีแก้อาหารเสริมเขาก็เอาเป็นพวกไอ้พวกอันนี้ก็ได้ครับ พวกไอ้ยาละลายน้ำพวกแมกนีเซียมแคลเซียม พวกแร่ธาตุครับผม วิตามิน บี เอ ผสมน้ำ ละลายให้กินเลย บำรุงงัวไปอีกข้างครับ นี่ครับผมผมก็มีบ่มีหยังมากมายครับผมก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่ง เห็นว่าบ่เห็นหน้าเห็นตากันหลายมือหรอวะ บ่าวดอกหายไปท้ายวะ ว่าจะตายหรอวะ บ่าวน้องก็อยู่เรื่อยเลยพี่น้อง บางทีเราเห็นงานนี้เมื่อยมันก็ขี่ผ่านออกอากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม เพราะว่าบ่แม่นนกครับบินบ่ได้พี่น้อง เออมันบ่แม่นนกมันก็บ่ยากก็พี่น้องเนาะ นกมันยังออกอากาศได้ อ่า กินไปกินให้อิ่ม เอาครับพี่น้องฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กันว่าคลิปเป็นประโยชน์ครับผม แต่อยู่ดีไม่แห้งครับ อยู่แดงนี่ฮี่ เดบีตังสุภูมิท่านครับผม โรคภัยไข้เจ็บเจ็บได้มีครับผมเงินทองไรมาที่มา ฟันน้ำครับผมโอ้ยบอกง่ายครับบักห้าขัวมึงว่าท่าน เอาเอาจะได้กันขอให้รวยแล้วกันครับผม บ่ตัวบ่ตบ่ต้มไผ่กับพ่อครับ ยามมีเงินก็ไปใส่หนี้เขาครับ อย่าไปตัวเขา หาอยู่ดีไม่แห้งครับผม มาถึงแล้วไป มาเอามาอย่างนอก เงายังบ่ทัง โอ้แม่ขาวนี่ใหญ่เร็วครับ แม่ขาวแม่ดำ แม่แดง เป็นสาวแล้ว แม่ปูหัวหลุน ให้กินยาสองเวลา ครับพี่น้องเอ้ย ฟางเวลาหนึ่ง แล้วแต่จังหวะโอ้แม่นี่ พร้อมซึง